ไลฟ์ค่ะแป๊บหนึ่ง มาไลฟ์ ไม่ใช่มาไลฟ์ไลฟ์แป๊บหนึ่งนะคะ พี่หมวยไลฟ์แป๊บหนึ่งนะ ฮัลโหล เหนื่อย สวัสดีค่ะ ก็เราจะเห็น อาโร ไม่ได้ชื่ออาโร อาโรนอน ฮ่าถึงห้องแล้ว นอนหลับก่อนนะ นอนกับกระเป๋าด้วย กระเป๋า ขนมปัง ใช่ไปแล้วก็เดี๋ยวจะไปอาบน้ำ อะไร ชื่ออะไรอ่ะ ชื่อเนยถั่ว ทำไมชื่อเนยถั่ว
จริง
ชอบกินเนยถั่ว
ก็สีมันก็ ใกล้เคียงดี
เหรอให้เนยถั่วสวัสดีจ้า ก็ตอนนี้จะไปแล้ว เดี๋ยวก่อนพาทุกคนไปซักผ้าดีกว่า <laughs> ไปแบบได้ไลฟ์ ว้าวเครื่องกรองอากาศ ชึบ ตอน ใช่ ใครในเนี้ย แป๊บนึงนะ เฮ้ย เอาผ้าก่อน แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งเปิดประตูนะอยู่หน้าห้องน้ำ เลือกชุดที่จะซักก่อน ซักถุงเท้าด้วย หน้าม้าลอย นี่ไงเจอแล้ว เราซักผ้าไปตอนวัน เมื่อวันวานแล้วนะคะเราก็เลยมีแค่ชุดนักเรียนที่ต้องซัก ไปซักผ้าดีกว่า เปิดได้ค่ะ ไปเลย ใครอ่ะมิ้วเหรอ ไปเลยจ้า ไปดีกว่า แป๊บนะคะ ไม่มีคน ไปได้ ดูนี่ นี่ หนูเขียนเอง พอดอิด ไม่มีคนซักเย่เย่ ใส่ลงไป โอ้โอ ลืมน้ำยาซักผ้า ทุกคนยังอยู่ใช่ไหมคะแล้วเราจะไปเอาน้ำยาซักผ้าค่ะ ชีวิตประจำวัน เราก็ต้องซักเร็ว ซักเร็วประมาณ 30 นาที มันก็จะประมาณ 40 นาที แล้วอบอีกประมาณ 15 นาที ไม่เกินเที่ยงคืนแน่นอน ไม่งั้น เดี๋ยวพี่ออมนอนไม่ได้ เราต้องรีบซัก ลืมเลยอ่ะ ปกติก็จะเป็นชุดเว้นวันใช่ไหม แต่ว่าสอบก็เลยต้องใส่ชุดนักเรียน แล้วชุดนักเรียนก็ยังไม่ได้ซัก เทน้ำยาก่อน พอแล้ว ตั้งไว้ได้ไหม เดี๋ยวเห็นแบรนด์ ตอนนี้เราก็จะเทน้ำยาซักผ้านะคะ พอแล้ว ก็จะกด ค่ะ แล้วก็กดปุ่มนี้นะคะ แล้วเราก็จะหมุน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 ไปที่ นี่ แล้วก็ ติ๊ดติ๊ด บ๊ายบาย สู้ๆนะอยู่ในนั้น โล ตอนนี้นะคะ เรามาเฝ้าดูนะคะว่าน้องจะเป็นยังไง ไม่เอาแล้ว นานเกินไป เย่ <laughs> พี่ละเหนื่อย <laughs> ดูแลสุขภาพด้วยนะ ได้เลย ไหนดูซิเรามีอะไรบ้าง เราไม่มีอะไรเลย ดูตู้เย็นก่อน ตู้เย็นมีอะไรกินบ้าง ตู้เย็นไม่มีอะไรกินเลย ดูสิ มีน้ำสไปซ์ของยาย อุ้ยยังไม่แข็งด้วย ไป หมดแล้ว ฮาย สู้ๆนะ อ๋อ หมุนแล้ว ไม่เห็นเงาสะท้อน เย้ เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ อยากไลฟ์ชีวิตประจำวันมากเลย ว่าทำอะไรบ้าง แต่ วันไหนดีล่ะ ก็สนุกเหมือนกันนะ ทำอะไรดีนะ ปิดล็อกเกอร์ เย่ เข็น วาง แล้วก็ทำอะไรอีก เดินเข้าห้องน้ำ วาง โอ้โห ล้ม ล้างมือ ถูสบู่ด้วยนะ ตลกอะ เริ่มสนุกแล้วใช่ แต่ก็ง่วงๆเพราะดึกแล้วใช่ไหม ล้างมือให้สะอาดนะคะ ซักเสร็จอย่าลืมตาก เราอบเอาตากไม่ทันหรอก รู้ไหม หนู เคยวางผ้าไว้ ที่ไม้แขวนแล้วก็ห้อยเอาไว้แล้วตอนเช้าตื่นมาจะรีดมันเรียบเฉยเลยก็เลยไม่จำเป็นต้อง รีดไปเอาทิชชู่ก่อน เดี๋ยวมาแป๊บนึง ร้องเพลงในห้องน้ำมักจะเพราะเสมอใช่ไหม จะดูงดงามและเป็นได้เหมือนไร ไม่เห็นเพราะเลย เห็นเพราะเลย กลับมาแล้วค่ะตอนนี้นะคะเราจะลาทุกคนที่โต๊ะของเราเอง โอเค อ้าว นี่นะ รีบไปทิ้งก่อน <laughs> ยังไม่ได้ลาสักที <laughs> เอาขยะไปทิ้งก่อนนะ กลับมาอยู่ที่เมืองเดิมแล้ว หนูเดินข้ามเครื่องซักผ้า ค่ะแล้วก็ทิ้งขยะกันไปนะ เย้ทิ้งขยะเสร็จแล้วไปเยี่ยมชม สวัสดีเป็นไงบ้าง ว้าว สู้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  เรียบร้อย ตอนแรกก็จะลองว่าแล้วถ้าเราอ่านหนังสือเยอะๆแล้วไปสอบแบบนี้จะดีไหมก็ลองทำในวันแรกใช่ไหมคะแต่ว่าวันแรกไปทำข้อสอบแล้วง่วงมากเพราะว่าเรานอนดึกมากแล้วก็แบบ อะไรเงี้ยก็เลยคราวนี้คิดอะไรแล้วแบบสมองมันไม่ค่อยไปก็เลยคิดว่าเราไม่ควรนอนดึกจริงๆขอให้ได้คะแนนเต็มนะใช่ถึงเราอ่านแล้วก็ไม่ทำไม่ได้เพราะตอนนั้นเราง่วงไงคะก็เลยใช้วิธีที่สองก็คือการรีบอ่านแล้วก็รีบนอน ห้ามนอนเกินเที่ยงคืนแต่วันนี้ไม่น่าทันแฮะ กำลังรีบเลยล่ะต้องไปแล้วไปก่อนนะ สวัสดี กดแล้วนะ <laughs> ลืมน้ำยาซักผ้า เก็บกลับด้วย <laughs> ยิ้มสักทีก่อนไป ไปแล้ว